สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับบรรดาธนาคารกลางต่างๆนะครับจะเอาอยู่ไหมนะครับ ที่จะต้านทานนะครับและก็ยับยั้งนะวัฏจักร เศรษฐกิจระยะยาวคลื่น K ขาลงนะครับนะจึงมาชวนคุยในวันนี้นะครับคือหลายท่านเนี่ยนะจะ ฟังผมนะบางท่านบอกเอ๊ะอาจารย์อาจารย์ฟันธงหน่อยได้ไหมมันจะเกิดอะไรหรือไม่เกิดอะไรนะครับจริงๆผมก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะหรือโอกาสนะความน่าจะเป็นนะสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับมองว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเชื่อทางฝั่งที่จะเกิดการ reset นะครับหรือว่าเกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะเพื่อต้องการปรับปรุงนะระบบเศรษฐกิจการเงินโลกมากกว่าที่จะฟื้นคืนมานะเหมือนปกติโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของระบบเศรษฐกิจการเงินโลกเพราะฉะนั้นผมจะมองเห็นเรื่องของการ reset เรื่องของการปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงระบบเนี่ยน่าจะมานะครับ แต่ด้วยเหตุผลอะไรอันนี้หลายท่านอาจจะจับประเด็นนะไม่เข้าใจหลายท่านเนี่ยบางทีนะไม่ค่อยให้ความสนใจที่พื้นฐานนะครับแต่ชอบไปสนใจว่าเขาสรุปมาให้เราฟังว่าอะไรนะซึ่งผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบสรุปแบบนั้น แต่ผมจะปูพื้นฐานให้ก่อนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำคลิปออกมาเยอะผมก็จะต้องการดูเหมือนกันนะว่าแต่ละคนเนี่ยนะจะฟังนะมีสติปัญญามีสมาธิในการฟังอย่างไรนะครับมีความสงบนะในการฟังอย่างไรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะตัวผมเองเนี่ยนะกว่าจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินต่างๆนะครับนะผมใช้เวลาย้อนไป สี่ถึงห้า ปีที่แล้วฟังคลิปวันหนึ่งเนี่ยนะครับเป็น สิบ สิบ คลิปอะนะฟังจากกูรูผู้เชี่ยวชาญทั้ง mainstream media ช่องนะที่เป็นสื่อกระแสหลักแล้วก็ alternative media สื่อทางเลือกเนี่ยฟังเยอะนะเป็นผู้ฟังเยอะแล้วก็เข้าไปค้นคว้าเข้าไปศึกษาเข้าไปทำความเข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับเมื่อผนวกเข้ากับมุมมองบูรณาการซึ่งมีพื้นฐานการฝึกฝนทักษะกระบวนการคิดมาจากศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะศาสตร์ที่เป็นการคิดคำนวณอย่างคณิตศาสตร์ศาสตร์ที่อยู่กับความจริงอย่างเช่นฟิสิกส์เคมีวิศวกรรมศาสตร์เป็นต้นเมื่อผนวกเข้าด้วยกันนะครับผมถึงมองไล่จากเหตุสู่ผลโดยมีหลักสำคัญนั่นคือหลักของจิตใจที่สำคัญคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ซึ่งสอดคล้องกับธรรมชาติ เมื่อผมผนวกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมก็ถึงเรียกว่ามุมมองบูรณาการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านคิดว่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆจะเอาอยู่ไหมนะที่จะต้านทานนะครับระยับยั้งวัฏจักรเศรษฐกิจระยะยาวคลื่น K คลื่นคอนดาทีฟขาลงพูดถึงคลื่นคอนดาทีฟหลายท่านยังงงนะก็เลยย้อนดูคลิปเก่าๆผมคลื่นคอนดาทีฟก็คือคลื่นเศรษฐกิจนะครับในระยะยาวนะครับหรือบางทีเขาเรียกว่าเป็น super cycle นะครับวัฏจักรวงรอบระยะยาวมันมีค่าเวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปีนะคนที่คิดเนี่ยเขาชื่อว่านายนิโคลายคอนดาทีฟซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวรัสเซียนะพูดไว้ตั้งแต่ช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะบางทีเขาเรียกตัวนี้ว่า long wave นะครับคลื่นระยะยาวนะบางทีเขาจะเรียกมันว่า ไอตัว The Economic นะครับ Long Cycle วัฏจักรทางเศรษฐกิจระยะยาวนะฮะขณะนี้นะครับในทฤษฎีคลื่น K นะบอกไว้ว่าขณะนี้นะโลกเราเนี่ยเข้ามาถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับทางนวัตกรรมทางเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคลื่นลูกที่หกนะครับขณะนี้เราเข้ามาแล้วซึ่งผมดูแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้ามาแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า มันเป็นตัว trigger เป็นตัวจุดชนวนและมันก็เป็นตัว catalyst ตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เศรษฐกิจโลกในปีก่อนๆซึ่งชะลอตัว slow down ตอนนี้มันเข้ามาถึงการถดถอย recession แล้วมันเข้าสู่เฟสหรือเข้าระยะนะครับขาลงนะครับหรือช่วง recession ของคลื่น K แล้วนะครับเกิดสภาวะเรียก collapse นะ collapse นี่ประกอบด้วยสองเฟสหรือสองระยะนะคือ recession การถดถอยแล้วก็ depression ก็คือการตกต่ำซบเซานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำถามคือบรรดาธนาคารกลางต่างๆจะเอาอยู่ไหมนะในช่วงขาลงนะในช่วงของการ collapse ในช่วงของการ recession การถดถอยในช่วงของการ depression เศรษฐกิจตกต่ำซบเซาผมมองส่วนตัวนะครับผมเชื่อมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเอาไม่อยู่นะเอาถ้าเกิดใครบอกฮุแต่ผมบอกแล้วผมให้โอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าธนาคารกลางเอาไม่อยู่เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่ผมมองเนี่ยผมมองจากคลื่นย่อยๆที่ประกอบเป็นคลื่นใหญ่คำว่าคลื่นย่อยๆเนี่ยนะเรามองในเชิงเหตุปัจจัยนะในกฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์เราจะพอเข้าใจคำว่าคลื่นย่อยๆที่มันถึงจุดสูงสุดพีคแล้วก็เตรียมที่จะถาโถมถล่มนะครับขับเคลื่อนให้เป็นไปตามวัฏจักรนะครับรอบใหญ่หรือวัฏจักรของคลื่นคอนดาทีฟคลื่น K เนี่ยมีอะไรบ้างที่มันถึงจุดสูงสุดหนึ่งก็คือเรื่องของช่องว่างช่องว่างทางความมั่งคั่งช่องว่างทางรายได้ช่องว่างทางการเมืองสังคมนะครับผู้คนเนี่ยที่เราเห็นออกมาตอนนี้นะครับทั่วโลกออกมาเดินขบวนเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเรียกร้องทางเศรษฐกิจนะทางด้านการเมืองสังคมต่างๆทางด้านของเชื้อชาติทางด้านศาสนาเราจะมองเห็นเดินขบวนเรียกร้องเต็มไปหมดนี่แสดงถึงพีคจุดสูงสุดนะครับของคลื่นย่อยคือช่องว่างนะครับต่างๆนะทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมเนี่ยมันสูงสุดแล้วมันตั้งเขาไว้แล้วนะครับคลื่นตัวที่สองคือคลื่นหนี้สินครับเราไปดูที่หนี้สินโลกนะครับก่อนนะครับจะมีโควิด สิบเก้า หนี้สินโลกเนี่ยนะต่อ จี ดี พี ประมาณ สามต่อหนึ่ง ขณะนี้เกิดโควิด สิบเก้า แต่ละประเทศสร้างหนี้สินกันใหญ่ตัวนี้ จี ดี หนี้สินต่อ จี ดี พี ไปเท่าไหร่ละ สี่ต่อหนึ่ง หรือ ห้าต่อหนึ่ง อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ทิศทางมันก็พีคขึ้นสูงไปเรื่อยๆตั้งเขารอไว้ละไม่ว่าจะเป็นหนี้สินครัวเรือนภาคประชาชนหนี้สินขององค์กรเอกชนที่กู้มา เอส เอ็ม อี ต่างๆนานานะหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสาธารณะนะครับหนี้สินรัฐบาลนะครับอ่วมไปหมดนะด้วยหนี้สินอันนี้คือ คลื่นย่อยลูกที่สองนะที่เป็นเหตุนะตามกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ที่มันตั้งรออยู่นะครับคลื่นย่อยลูกที่สามก็คือคลื่นเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมนะซึ่งเราจะเห็นว่ามันมี disruption มีเทคโนโลยีออกมา disrupt disrupt ไปเรื่อยๆเดี๋ยว สามจี มา สี่จี สี่จี มา ห้าจี เดี๋ยวจะไป หกจี แล้วนะครับมีเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อให้เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพของต้นทุน ประสิทธิผลประสิทธิภาพของการ ลงทุนนั่นเองนะครับคลื่นลูกที่สี่คลื่นประชากร ในอนาคตนะครับไม่กี่ปีนะครับรุ่น Baby Boom จากเกษียณ เพราะฉะนั้น Aggregate Demand อุปสงค์มวลรวมของการบริโภคการกินการใช้การลงทุนในโลกมันจะลดลงนั่นเองนะครับมันเมื่ออุปสงค์มวลรวมของโลกลดลงแรงขับเคลื่อนนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นคืนกลับมาเนี่ยมันหายไปนะมันไม่เหมือนตอนยุคสมัยนะที่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงขาลงเพราะฉะนั้นทฤษฎีประชากรหรือคลื่นลูกที่สี่ที่ผมพูดถึงขณะนี้เป็นคลื่นย่อยนะครับที่ประกอบกันเป็น super cycle หรือว่าคลื่น K ลูกใหญ่นะ มันก็ถึงจุดสูงสุดเหมือนกันนะว่าประชากรโลกขณะนี้เข้าสู่ผู้สูงวัยนะครับและคนเกิดนะรุ่น Gen Z รุ่นหลัง Gen Z ก็เกิดน้อยลงนะเพราะฉะนั้นการกินใช้บริโภคก็ลดน้อยลงก็ยิ่งทำให้มันตอบสนองนะฮะต่อการขาลงนะครับนะของคลื่น K นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเหล่านี้นะก็จะมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งนะครับที่สอดคล้องนะที่สอดคล้องตามกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เพราะอะไรครับเพราะวัฏจักรเนี่ยนะการทำงานของวัฏจักรเนี่ยมันจะมีช่วงที่มนุษย์นะครับมันมีความรู้สึกสุขสบายนะครับนะ ช่วงหลังสงครามนะหรือว่าความเหลื่อมล้ำมันน้อยนะโอกาสมันมีเยอะนะผู้คนก็เริ่มที่จะชิลๆสบายๆนะครับนะเริ่มที่จะสร้างครอบครัวการกินใช้บริโภคต่างๆใช่ไหมฮะก็มีการขยายซึ่งในช่วงของการขยายเนี่ยนะครับนะก็เกิดการสร้างช่องว่างทางรายได้นะครับมือใครยาวสาวได้สาวเอาใช่ไหมแล้วก็มีการใช้สินเชื่อหนี้สินปริมาณมากมีการขยายเครดิตนะหนี้สินเชื่อปริมาณมากเพราะฉะนั้นช่วง expansion ของการขยายนะครับของคลื่น K นะช่วงของการขยายตัวทางเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็จะเกิดการสร้างช่องว่างนะทางไปเรื่อยๆมีการสร้างหนี้สินปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆที่เรามองเห็นนะย้อนกลับไป นะ นับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะเราจะเห็นว่าโอ้มีการสร้างอะไรมากมายหนี้สินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการปรับปรุงพัฒนาการให้สินเชื่อใช่ไหมยกเลิกการผูกติดทองคำกับดอลลาร์แล้วก็พิมพ์เงินให้สินเชื่อกันเยอะแยะไปหมดจนหนี้สินโลกนะต่อ จี ดี พี โลกนะก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยสามต่อหนึ่งพอเกิดวิกฤตก็ยังสร้างหนี้สินไม่หยุดนะก็ตอนนี้จะไปสี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่งนะในอนาคตนะครับมันเมื่อสิ่งเหล่านี้มันเป็นขึ้นมาถึงจุดจุดสูงสุดเนี่ยมันก็เทลงมาคือง่ายเหตุที่มันทำมันอุดมละมันอุดมให้ถึงจุดพีคสูงสุดนะของวัฏจักรคลื่น K นะเป็นช่วงขาขึ้น expansion ตอนนี้มันถึงจุดสูงสุดแล้วมันก็เตรียมเทลงมาเป็นขาลงนั่นเองเขาเรียกว่า collapse ซึ่ง collapse นี้ประกอบด้วย สอง เฟสหรือ สอง ระยะนะครับ ก็คือระยะของการ recession ถดถอย แล้วก็ระยะของการ depression ก็คือการตกต่ำซบเซา คือซึมไประยะหนึ่งก่อนที่จะมี improvement ก็คือเกิดการขยายตัวรอบใหม่นั่นเอง ซึ่งระยะรอบนี้นะครับนะมุมมองของนักวัฏจักรนะครับคลื่น K เขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสามสิบห้า แต่นี่เป็นการคาดการณ์นะครับ ไม่ใช่เป็นค่าที่แท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมจึงบอกว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเชื่อว่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆ จะเอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเหตุปัจจัยที่สร้างคลื่นย่อยๆ เวลาผมดูเห็นไหมผมบอกทุกท่านต้องฟังดีๆ ต้องฟังพื้นฐานดีๆ ต้องทำความเข้าใจพื้นฐานดีๆ เพราะท่านไปรอให้ใครสรุปให้ท่านฟังเนี่ยนะเรียกว่าท่านฟังใครเชื่อคนอื่นง่ายไป เพราะว่าท่านไม่สามารถมองเข้าไปที่เหตุปัจจัยย่อยๆได้ ถ้าท่านมองเห็นเหตุปัจจัยย่อยๆได้นะ ท่านมองเข้าไปนะเห็นไหมคลื่นย่อยเนี่ยมันสูงสุดละ คลื่นของแกปช่องว่างทางด้านเศรษฐกิจ ความมั่งคั่ง การเงินการเมืองสังคมเนี่ยมันสูงสุดละนะคลื่นย่อยนะครับของเรื่องของหนี้สินนะต่างๆหนี้ครัวเรือนหนี้ องค์กรเอกชนหนี้สาธารณะหนี้รัฐบาลนะครับหนี้ทั่วโลกเนี่ยมันสูงสุดละ นวัตกรรมนะขึ้นถึงสูงสุดละนะครับเรื่องของประชากรนะครับที่จะเข้าสู่ผู้สูงวัยนะครับรวมถึงอัตราการเกิดที่น้อยมากมันขึ้นถึงสูงสุดละขึ้นย่อยๆอย่างนี้มันตั้งตัวพร้อมแล้วมันพร้อมที่จะถลายลงมาละเรานึกถึง ภูเขาหิมะนะครับซึ่งมันมีหิมะค่อยๆปกคลุมพอกพูนไปเรื่อยๆนะถ้ามันพอกพูนถึงจุดสูงสุดนะครับแล้วมันมีหิมะนะเป็นเกล็ดเล็กๆเนี่ยตกลงมากระทบนิดเดียวมันเกิดการถล่มลงมาเขาเรียก collapse นะเรานึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเรายับยั้งมันได้ไหมไม่ได้ มันต้องเป็นไปตามเหตุเพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่ผมพูดผมมั่นใจมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามันน่าจะเกิดเป็นช่วงขาลงนะครับแล้วขาลงนี่นะน่าจะเกิดสภาวะ global Great Depression จี จี ดี นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ผมบอกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะว่าถ้ามองวิเคราะห์ตามวัฏจักรคลื่น K นะครับเรายับยั้งไม่ได้ฮะนะผมเชื่อว่าบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกไม่น่าเอาอยู่นะจึงเล่าสู่กันฟัง แต่ก็แล้วแต่ท่านนะครับก็พิจารณากันเราค่อยเชื่อแล้วกันเป็นเพียงมุมมองบริการส่วนตัวนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตาม ในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสมช่องอาจารย์เสกเสมอมาเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ